การเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรมาลาและเหรียญจักรพรรดิมาลา หนังสือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีที่นร ศูนย์ห้าศูนย์แปดทับว วงเล็บท สองห้าศูนย์เก้า ลงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอาแนวทางการเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาและเหรียญจักรพรรดิมาเหรียญจักรมาลานะครับ ซึ่งเป็นหนังสือของสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เรามาดูกันนะครับว่าเขามีแนวทางอย่างไรนะครับ ในหนังสือฉบับนี้นะครับ เขาได้ระบุแนวทางปฏิบัติ ในการเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรมาลาและเหรียญจักรพรรดิมาลาตามพระราชบัญญัติเหรียญจักรมาลาและเหรียญจักรพรรดิมาลาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด โดยในรายละเอียดนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับ การเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรมาลาและเหรียญจักรพรรดิมาลาเนี่ยเป็นการเสนอขอพระราชทานตามคราวแห่งความชอบ โดยเป็นอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการต้นสังกัดที่จะดำเนินการพิจารณาเสนอขอพระราชทานให้แก่ทหาร ตำรวจ ข้าราชการฝ่ายพลเรือนในสังกัด พร้อมการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำปีในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ สองเนี่ยผู้ขอพระราชทานจะต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ของพระราชบัญญัติในปีที่จะขอ พระราชทานนะครับ ก็คือในปีนั้นเนี่ยที่จะขอเนี่ยต้องต้องต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนนะครับสำหรับข้าราชการที่พ้นจากราชการเพราะเหตุลาออกจากราชการในปีที่จะขอพระราชทาน ให้ได้รับการพิจารณาเสนอขอพระราชทานในปีที่พ้นจากราชการ ส่วนกรณีข้าราชการที่ต้องพ้นจากราชการเพราะเหตุเกษียณอายุราชการและมีคุณสมบัติครบถ้วนในภายหลังวันที่พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาในปีนั้นเนี่ยให้ได้รับการพิจารณาเสนอขอพระราชทานในปีถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้น ราชการที่พ้นจากราชการเพราะลาออกนะครับ ก็ให้ได้รับการพิจารณาเสนอพระราชทานในปีที่พ้นจากราชการ ส่วนผู้ที่พ้นจากราชการเพราะเกษียณอายุเนี่ยนะครับ หรือว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนในภายหลัง หลังจากที่เกษียณไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะให้ได้รับการพิจารณาเสนอขอพระราชทานในปีถัดไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่ลาออกผู้ที่เกษียณอายุเนี่ยเมื่อคุณสมบัติครบก็สามารถที่จะขอได้เช่นกันนะครับ ต่อมาเนี่ยในเรื่องของการนับเวลาราชการเพื่อเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาเหรียญจักรมาลาและเหรียญจักรพรรดิมาลานะครับ การนับเนี่ยให้นับโดยคำนวณเวลาราชการทั้งหมดของผู้นั้นรวมกัน ตั้งแต่วันบรรจุเข้ารับราชการจนถึงวันที่มีระยะเวลารับราชการเนี่ยไม่น้อยกว่า สิบห้า ปีหรือ ยี่สิบห้า ปี ก็แล้วแต่กรณีนะครับ หนึ่งเนี่ย ข้าราชการทหารหรือตำรวจ หากไม่ได้รับการแต่งตั้งยศทหารในกองประจำการหรือยศตำรวจ ไม่สามารถนำระยะเวลารับราชการมา นับรวมเพื่อเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรมาลาหรือเหรียญจักรพรรดิมาลาได้ นะครับเพราะฉะนั้นข้าราชการทหารตำรวจเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้รับการแต่งตั้งยศ ในกองประจำการหรือยศตำรวจไม่สามารถนำเอาระยะเวลารับราชการมานับรวมได้นะครับ ต่อมาสองเนี่ยข้าราชการฝ่ายพลเรือน จะต้อง ต้องเป็นระยะเวลารับราชการตามกฎหมายที่บัญญัติเอาไว้ในบทนิยามคำว่าข้าราชการฝ่ายพลเรือน ตามมาตราสี่แห่งพระราชบัญญัติเหรียญจักรมาลาและเหรียญจักรพรรดิมาลาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติม กรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐประเภทอื่นซึ่ง ไม่ได้อยู่ในบทนิยามดังกล่าวเนี่ย ไม่สามารถนำระยะเวลารับราชการหรือระยะเวลาปฏิบัติงานเนี่ยมาคำนวณรวม เพื่อเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรมาลาได้เช่นพนักงานส่วนตำบลเนี่ยก็ตามกฎหมายว่าด้วยสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลและพนักงานมหาวิทยาลัย นะครับ สองจุดสาม นะครับกรณีการลาศึกษาฝึกอบรมดูงานหรือปฏิบัติการวิจัยหรือลาติดตามคู่สมรส หากส่วนราชการพิจารณาแล้วเนี่ยเห็นว่าข้าราชการดังกล่าวมีคุณสมบัติอื่นครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ของพระราชบัญญัติก็สามารถนับระยะเวลาระหว่างการลาดังกล่าวเพื่อพิจารณาเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรมาลาหรือเหรียญจักรพรรดิมาลาได้ นะครับกรณีที่มีการลาไปศึกษาลาไป ไปดูงานไปฝึกอบรมหรือปฏิบัติงานวิจัยลาติดตามคู่สมรสเนี่ยนะครับก็ให้ส่วนราชการพิจารณานะครับ ต่อมาในข้อที่สามนะครับเป็นเรื่องของหลักเกณฑ์ การรับราชการมาด้วยความเรียบร้อย สำหรับข้าราชการฝ่ายพลเรือนเนี่ยก็หมายถึงข้าราชการที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติตนเป็นไปตามกฎหมาย และระเบียบแบบแผนของทางราชการ ซึ่งส่วนราชการต้นสังกัดและส่วนราชการที่พิจารณากลั่นกรองเสนอขอพระราชทานจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง และพิจารณาถึงพฤติกรรมและผลการปฏิบัติราชการกรณีอื่นๆที่ผ่านมาเนี่ย ประกอบไปด้วยนะครับโดยมีแนวทางในการพิจารณาดังนี้ สามจุดหนึ่ง เนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยกระทำผิดวินัยถูกทำทันบน หรือถูกว่ากล่าวตักเตือนตั้งแต่เริ่มเข้ารับราชการจนถึงปีที่เสนอขอพระราชทาน ทั้งนี้หมายความ หมายรวมถึงกรณีข้าราชการฝ่ายพลเรือนซึ่งโอนมาจากข้าราชการทหารหรือตำรวจ หากเคยถูกคำสั่งลงโทษทางวินัยหรือลงโทษ ทางวินัยขณะรับราชการทหารหรือตำรวจซึ่งไม่อาจถือได้ว่าเป็นได้ว่ารับราชการมาด้วยความเรียบร้อยก็จะไม่อยู่ใน เกณฑ์การเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรมาลานะครับเพราะฉะนั้น จะต้องไม่เคยกระทำผิดวินัยนะครับ ไม่ถูกลงโทษ ถึงแม้กระทั่งการทำทันบนการว่ากล่าวตักเตือนตั้งแต่เริ่มรับราชการจนถึงปีที่เสนอขอพระราชทานนะครับ แล้วก็หมายถึงข้าราชการฝ่ายพลเรือนซึ่งโอนมาจากข้าราชการทหารตำรวจด้วยนะครับถ้ากรณีที่เคยถูกลงโทษทางวินัยมาก่อนเนี่ย ตรงนี้นะครับถือว่ารับราชการมา ไม่ถือว่ารับราชการมาด้วยความเรียบร้อย เพราะฉะนั้นก็ไม่อยู่ในเงื่อนไขที่จะเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาได้ด้วยนะครับ ต่อมา สามจุดสอง เนี่ยกรณีข้าราชการไม่ได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือน นะครับไม่ได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนสมควรที่จะต้องพิจารณาเหตุแห่งการที่ไม่ได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับว่าเกิดจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในการปฏิบัติราชการหรือไม่ เช่นผลการประเมินการปฏิบัติราชการต่ำกว่าเกณฑ์ หรือขาดราชการโดยไม่มีเหตุอันสมควร ลาป่วย นะครับการลาป่วยซึ่งมิใช่กรณีจำเป็นต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานตามที่แพทย์กำหนดเป็นต้นเนี่ยนะครับ การลากิจหรือการมาปฏิบัติงานสายเกินกำหนด เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้รับขั้นเงินเดือนจะต้องไปดูสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหรือไม่นะครับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ก็เช่น ผลการประเมินต่ำกว่าเกณฑ์อย่างนี้นะครับ ขาดราชการโดยไม่มีเหตุอันสมควรนะครับลากิจหรือมาสาย เกินกำหนดที่กำหนดเอาไว้อย่างนี้ถือว่า ถือว่าประพฤติตนไม่เหมาะสมนะครับก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเสนอขอพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ ต่อมาในข้อที่สี่ กรณีการดำเนินการทางวินัยหรือการสอบสวนข้อเท็จจริงตามกฎ ระเบียบของทางราชการ นะครับข้อหนึ่งเนี่ย ข้าราชการที่ถูกดำเนินการสอบสวนกรณีต่างๆนะครับเมื่อผลการสอบสวนสิ้นสุดลงเนี่ยปรากฏว่าไม่มีความผิด และส่วนราชการพิจารณาแล้วเห็นว่าข้าราชการดังกล่าวไม่มีมลทินมัวหมอง ในกรณีที่ถูกสอบสวนและมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ของพระราชบัญญัติ ก็สามารถที่จะเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาได้ นะครับถ้าสอบสวนแล้วไม่ได้มีความผิดนะครับ สี่จุดสอง กรณีผู้ที่เคยถูกลงโทษไล่ออกจากราชการให้ออกจากราชการ หรือปลดออกจากราชการเนี่ยนะครับแต่ได้รับได้อุทธรณ์จนมีคำสั่งให้กลับเข้ารับราชการหากปรากฏข้อเท็จจริงว่าบุคคลดังกล่าวไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาและรับราชการมาด้วยความเรียบร้อยเป็นเวลาไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ปี จะเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติในการเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลา แต่หากเป็นผู้ที่ได้กระทำความผิดแต่มีเหตุให้ได้รับการพิจารณายกโทษ กรณีเช่นนี้ไม่อาจถือได้ว่าเป็นผู้ที่รับราชการมาด้วยความเรียบร้อยและก็ไม่อยู่ในเกณฑ์การเสนอขอพระราชทานเหรียญดังกล่าว นะครับเพราะฉะนั้น กรณีผู้ที่เคยถูกลงโทษไล่ออกจากราชการหรือให้ออกหรือปลดออกนะครับแต่ว่าเขามีการอุทธรณ์ จนปรากฏว่ามีคำสั่งให้กลับเข้ารับราชการ และข้อเท็จจริงเนี่ยบุคคลดังกล่าวไม่ได้ทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาอย่างนี้เนี่ย ถือว่า มีคุณสมบัตินะครับที่จะขอเสนอเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าได้กระทำผิด นะครับกระทำผิดจริงแต่มีเหตุให้ได้รับการ พิจารณายกโทษ ตรงนี้ยังถือว่ามีความผิดอยู่นะครับยังถือว่าขาดคุณสมบัติในการที่จะเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลานะครับ ต่อมาในข้อที่ห้านะครับกรณีข้าราชการที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด หรืออยู่ระหว่างการดำเนินคดีทางแพ่งทางอาญาหรือทางปกครอง ห้าจุดหนึ่ง หากข้อเท็จจริงไม่เป็นที่ยุติว่าเป็นผู้กระทำความผิดหรือไม่ สมควรที่ส่วนราชการต้นสังกัดจะชะลอการเสนอขอพระราชทานเอาไว้ก่อน หากต่อมาเมื่อมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดี หรือเมื่อคดีถึงที่สุดแล้วปรากฏว่าไม่เป็นผู้กระทำความผิดและส่วนราชการต้นสังกัดพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นผู้ที่ได้รับราชการมาด้วยความเรียบร้อย ถ้าแบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาให้แก่ข้าราชการผู้นั้นต่อไปได้ นะครับเพราะฉะนั้น กรณีของการ ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดต่างๆเนี่ยทั้งในคดีแพ่งคดีอาญาหรือว่าคดีทางปกครองเนี่ยนะครับถ้าอยู่ในระหว่างการสอบสวนเนี่ยให้ชะลอเอาไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าสอบสวนเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าไม่ได้กระทำความผิด นะครับก็สามารถที่จะจะเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาให้กับข้าราชการผู้นั้นได้นะครับ ต่อมาข้อ ห้าจุดสอง เนี่ย หากต้องโทษ ตามคำพิพากษาของศาลว่าเป็นผู้กระทำผิดทางอาญาโดยเจตนา ถือว่าเป็นกรณีที่มีความประพฤติไม่เรียบร้อย จึงเป็นผู้ที่ขาดคุณสมบัติในการเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลา ส่วนกรณีที่ต้องโทษตามคำพิพากษาของศาลว่าเป็นผู้กระทำผิดโดยประมาท หรือมีความผิดทางอาญาที่เกิดจากการกระทำโดยประมาท รวมทั้งความผิดละหุโทษ หากเข้าข่ายว่าไม่ได้เป็นการรับราชการมาด้วยความเรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ ขาดคุณสมบัติในการเสนอ ขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลา นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้ามีการ ลงต้องต้องโทษตามคำพิพากษาเนี่ยนะครับ กระทำความผิดทางอาญาเนี่ย โดยเจตนาถือว่ามีความประพฤติไม่เรียบร้อยนะครับ เป็นผู้ที่ขาดคุณสมบัติในการเสนอ ส่วนกรณีของการต้องโทษตามคำพิพากษานะครับถึงแม้จะเป็นการกระทำความผิดโดยประมาท ความผิด ละหุโทษ นะครับแต่ว่าถ้าเข้าข่ายนะครับถ้าตรวจสอบความประพฤติแล้วเข้าข่ายเป็นผู้มีการรับราชการมาด้วยความ มิได้มิได้รับราชการมาด้วยความเรียบร้อยเนี่ย นะครับถึงแม้จะเป็นความผิดโดยกระทำโดยประมาทความผิดละหุโทษ ก็ถือว่าไม่ก็ถือว่าขาดคุณสมบัตินะครับถ้าเป็นผู้ที่รับราชการมาด้วยความมิได้รับราชการมาด้วยความเรียบร้อยนะครับ ต่อมาในข้อที่ ห้าจุดสาม กรณีข้าราชการถูกร้องเรียน ซึ่งไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับการปฏิบัติราชการหรือสืบเนื่องจากการใช้ตำแหน่งหน้าที่ราชการ หากส่วนราชการต้นสังกัดพิจารณาแล้วเห็นว่าข้าราชการดังกล่าวเป็นผู้ที่รับราชการมาด้วยความเรียบร้อยนะครับก็สามารถเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาได้ เพราะฉะนั้นนะครับถึงแม้ว่า จะมีการถูกร้องเรียน นะครับร้องเรียนแต่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับราชการ หรือว่าตำแหน่งหน้าที่ในราชการในหน้าที่ราชการเนี่ยนะครับ ถูกร้องเรียนก็จริง แต่ถ้าต้นสังกัดได้พิจารณา สอบสวนหรือพิจารณา ประวัติการรับราชการแล้วนะครับปรากฏว่าเป็นผู้ที่ มีความประพฤติเรียบร้อยรับราชการมาด้วยความเรียบร้อยเนี่ย ก็มีคุณสมบัติที่จะเสนอขอพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญจักรพรรดิมาลาได้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือแนวทางปฏิบัติในการเสนอขอพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลาและเหรียญจักรพรรดิเหรียญจักรมาลานะ